ฮ่าทุกคนและตอนนี้นะครับผมเกม Roblox Map Kaiju Universe map ที่เรารักนั้นก็ทำการอัปเดตใหม่ล่าสุดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะหลังจากที่เรานั้นได้รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานเลยนะครับผมนะก็รวมระยะเวลาประมาณสัก สี่ห้า เดือนได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ Ku อัปเดตเนี่ยจะเป็นอัปเดตของเจ้าแรมทอนะครับหรือว่าเจ้ามูโตพราม remodel นะแล้วก็นั่นแหละเวลามันก็ time skip มาจนถึงตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่นานมากเลยนะครับผม สี่ห้า เดือนนะไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่ล่าสุดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละคร remodel นะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปดูนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวใหม่ตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัวละครอะไรกันนั่นเองนะก็ใช่แล้วครับผมตัวละครตัวใหม่ของ Kaiju universe นะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้านี่เลยนะครับผมนะ Kageryu นะครับผมนะหรือว่าเค้กริวก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้ก็ไม่รู้จะอ่านยังไงดีเอาเป็นว่าเราอ่านกันว่า Kageryu ก็แล้วกันนะครับผมนะโอ้โห เป็นยังไงล่ะครับผมตัวละครใหม่ล่าสุดของ Kaiju universe นะครับทุกคนโอ้โห ก็พูดตามตรงเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับผมแต่ก็เออดูแล้วมันก็สวยดีนะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวละคร Kageryu ตัวนี้เนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวนะแล้วก็ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น first impression เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเจ้าตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมนะอ่ะก็ในส่วนของวิธีการได้รับนะครับทุกคนก็คือตามนี้เลยนะนี่คือทุกคนนะครับผมจะต้องมีเงินอยู่ที่ ห้าหมื่น G Cell นะครับแล้วก็มีเลเวลอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผมของ Able Cross แล้วก็ ยี่สิบ ของอาคาซูเมะนั่นเองนะครับผมใครอยากได้ก็สามารถไปฟาร์มซื้อกันได้เลยนะอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ stat เป็นยังไงดูซิโอ้โหเลือด สามพันสามร้อย นะครับผมตันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมนะ speed สิบห้า วิ่ง สามสิบเอ็ด เฮ้ยน่าจะไวอยู่นะเนี่ยนะครับแล้วก็ swimming หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมแต่ละท่าก็โอ้โหท่าหนึ่ง damage สองร้อยห้าสิบเองเหรอถือว่าน้อยเนี่ยสองร้อยห้าสิบอะนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันหลายทีหรือเปล่านะแล้วก็ท่าที่สอง สามร้อยห้าสิบ ท่าที่สามนี่คืออะไรไม่รู้นะครับผมท่าที่สี่แล้วก็อ่าอันนี้ไม่รู้อะไรนะครับผมนะแล้วก็อันนี้จะเป็นท่าที่หกเหรอมีมีกี่ท่าไม่รู้นะครับน่าจะเป็นท่า V นะเฮ้ยมีมีหลายท่าทุกคนมีเป็นสิบท่าเลยนะครับเนี่ยแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าแต่ละท่าเนี่ยมันคือท่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปวิเคราะห์เราไปแยกแยะพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับมาจังหวะนี้ขออนุญาตซื้อก่อนก็แล้วกันนะครับผมจัดไป Are you sure you want to purchase this kaiju? Yes, I am sure แน่นอนไปจังหวะนี้โอเคมาแล้วครับผมสำหรับเจ้า Kageryu ไปดังนั้นเราไปลองดูนะครับว่าโมเดลแล้วก็แอนิเมชันรวมไปถึง skill ของมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน let's go แต่แต่แต่และนี่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของ Kaiju universe นะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Kageryu นั่นเองนี่เป็นยังไงล่ะครับเนี่ยโอ้โห พูดตามตรงเลยนะครับก็ต้องบอกตามจริงเลยนะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะแล้วก็มันก็ไม่ใช่การ remodel ของตัวละครตัวใดเลยในเกมนะครับผมก็เป็นตัวละครตัวใหม่นะแล้วก็ดีไซน์ของมันนะครับผมก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะถามว่าเท่ไหมก็เท่ดีนะครับผมนะหัวเป็นประมาณนี้เลยนะตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอารมณ์แบบนักรบยุคชุดเกราะชุดหินยุคหินอะไรอย่างนี้นะครับผมได้อยู่นะแล้วก็ดวงตาจะเป็นสีขาวประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าดีไซน์ตรงเขาตรงนี้ผมรู้สึกขัดใจยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่รู้มันจะเพิ่มเข้ามาทำไมนะเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนะครับผมเขาเหมือนเบเฮมอสตรงนี้นะครับผมเฮ้ยมันเขาหรือว่ามันงาก็ไม่รู้นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นสัตว์สองขายืนได้ประมาณนี้ขนาดตัวก็ถือว่าใหญ่อยู่นะไม่ได้ตัวเล็กนะครับทุกคนแต่เสียดายที่ผมไม่ได้มาเปรียบเทียบกับตัวอื่นให้ดูนะครับผมมาแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะมีความแบบอารมณ์เป็นปีศงปีศาจอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็สัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับแล้วก็หางยาวเฟื้อยแบบนี้เลยนะครับมีมือมีเท้าเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเออหน้าตามันก็เท่ดีเนาะแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับผมในการลงสีนั่นเองนะแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนเรามาดูกันที่แอนิเมชันกันหน่อยดีกว่านี่คือตอนเดินนะครับผมก็ค่อยๆเดินแบบนี้เฮ้ยแบบนี้มันรู้สึกเหมือนตัวอะไรสักอย่างไหมทุกคนใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะผมให้ทุกคนทายกันเล่นๆนะครับผมนะอ่ะเนี่ยท่าเดินของมันนะครับแล้วก็ท่าวิ่งเป็นยังไงนี่ <laughs> คุณหรือยังคุณหรือยังก็จะเป็นการวิ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมเพราะการก้มหัวลงไปแบบนี้โอ้โหนี่คือก้มแบบเป็นแนวราบเลยนะครับทุกคนทำไมไม่ใช้แขนในการที่จะแบบวิ่งด้วยก็ไม่รู้นะครับผมนะก็จะดูแปลกๆหน่อยนะแล้วก็ดูดิตรงนี้ก็คือมันจะผอมๆไปหน่อยนะครับตรงส่วนของพุงของมันนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของตัวโมเดลนะครับแล้วก็สามารถกระโดดได้ไหมดูซิปึ๊บ นี่กระโดดได้ด้วยนะครับผมกระโดดได้โคตรสูงเลยนะครับผมประมาณนี้เฮ้ยกระโดดสูงเหมือนเจ้าโวทิด้าเลยนะครับหรือว่าเจ้าไทแทโนซอรัสนั่นเองนะแล้วก็อ่ะต่อไปนะครับทุกคนเรามาดูกันที่ skill กันหน่อยดีกว่าซึ่งเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมจะมี skill ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าท่าแล้วก็มีท่า V ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีหลอดตรงนี้นะครับผมเขียนว่า Rock Armor นะครับผมนะหรือว่าจะเป็นทางด้านของเกราะหินนั่นเองเรามาดูกันที่ท่าหนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับว่า skill ของมันสามารถที่จะทำอะไรได้นะทุกคนนะโอเคมากดท่าหนึ่งกันก่อนนะครับผมจังหวะนี้ปุ๊บ กดแล้วอ่าท่าที่หนึ่งนะครับผมโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ นี่เป็นการใช้มือนะครับผมในการน่าจะเป็นเขาเรียกนะตะปบหรือว่าใช้กรงเล็บในการขีดข่วนศัตรูนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอ๋อแล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะเป็นการใช้มือทั้งสองนะครับผมแล้วก็พร้อมกับเขาตรงอกของมันอ่ะในการพุ่งเข้าไปเสียบศัตรูนั่นเองแสดงว่าท่าที่หนึ่งท่านนี้นะครับผมน่าจะมีด้วยกันทั้งหมดถึงสามโหมดเลยนี่จะเป็นประมาณนี้นะเฮ้ยแต่ผมชอบเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ก็ดูดีนะไม่ดูแย่นะครับผมบอกเลยนะอ่าประมาณนี้นะครับผมท่าที่หนึ่งมีสามขั้นนะครับผมสาม step นะโอเคต่อไปท่าที่สองครับผมเป็นยังไงดูซิ นี่โอ้โหโอ้โหท่าที่สองนะครับผมเป็นการใช้หางนะครับผมในการฟาดใส่ศัตรูนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยดิโอ้โหอ๋อแล้วก็เตะก่อนด้วยนะครับผมจังหวะหนึ่งนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าที่สองแล้วก็ท่าที่สามยังกดไม่ได้แล้วก็ท่าที่สี่นะครับผมน่าจะเป็นการพุ่งไหมอ่าจริงด้วยทุกคน พุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมวิ่งสับตีนแตกเลยนะครับสี่คูณร้อยนะอ่าประมาณนี้นะครับเป็นการวิ่งนะแล้วก็สามารถใช้ได้แค่นี้เองนะครับผมนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะแล้วก็ท่าสามท่าห้ายังใช้ไม่ได้ผมว่าน่าจะต้องกดท่า V ก่อนแน่เลยดูซิท่า V เป็นยังไงเนาะอ่ากด V ก่อนทุกคนนี่อุ้ย เฮ้ยอ๋อท่า V ทุกคนเป็นการนะครับขุดหลุมครับผมอะไรเนี่ย <laughs> ขุดหลุมได้ด้วยนะครับพร้อมกับมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเออดีเว้ยเฮ้ยแล้วก็เออเหมือนกับตัวอะไรสักอย่างไหมทุกคนนะขุดหลุมแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อ๋อไม่จำกัดด้วยนะครับเนี่ยหรือว่าจำกัดอ๋อจำกัดนะครับผมนะก็คือได้ประมาณสักสิบวิได้มั้งนะแล้วก็จะมีหลอดตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเป็นเกราะหินนั่นเอง rock armor นะครับผมนะตรงนี้เลยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่ะนี่ไงพอทีนี้นะครับทุกคนท่าสามกับท่าสี่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราลองกดดูนะว่าเป็นยังไงเนาะท่าสามเฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อท่าสามเหมือนเป็นการใส่เกราะนะครับทุกคนนี่ร่างกายก็คือจะมีขึ้นเป็นสีเขียวเรืองแสงแบบนี้เลยนะผมว่านะมันน่าจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยไม่ damage เพิ่มขึ้นก็มีการเขาเรียกนะป้องกันได้มากขึ้นนั่นเองอย่างเช่นการรับ damage ที่ได้รับน้อยลงกว่าปกติทุกคนนึกออกไหมแบบมีเกราะเพิ่มอ่ะเออง่ายๆนะครับใส่เกราะเข้าไปประมาณนี้เลยแล้วก็สามารถกดปิดได้ปะ อ่าอ๋อแล้วก็ท่าสามนะครับถ้ากดอีกทีนึงจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าเห็นไหมเมื่อกี้อ๋อเห็นไหมพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับผมคือเปิดโหมดแล้วใช่ไหมแล้วกดอีกทีนึงจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบเมื่อตะกี้เลยนะครับผมไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดใหม่อีกรอบนึงนะแล้วก็อ่าตอนนี้ก็คือมีท่าห้าแล้วใช่ไหมท่าห้าเป็นท่าอะไรวะดูซิท่าห้า อ่า อะไรวะเฮ้ยท่าห้าเป็นเหมือนกับท่าที่มันกระเด็นย้อนหลังมาหรือว่าเป็นการหลบหลีกคู่ต่อสู้หรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะแต่ก็ตามนั้นแหละนะครับคือเป็นการพุ่งออกมานั่นเอง นี่ท่าสามเปิดโหมดก่อนนี่โอ้แต่เสียดายนะครับหายไปตั้ง สี่ห้า เดือนแล้วแต่ว่าไม่มีเสียงได้ไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ยบางท่ามีเสียงบางท่าไม่มีเสียงนะครับผมงงมากเลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ขอท่าห้าใหม่สักรอบนึงปุ๊บอ่าไม่รู้อะไรของมันนะครับผมก็พูดไม่ถูกว่ะนะครับน่าจะเป็นการใช้สลับในการหลบหนีจากคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับแล้วก็ท่าสามอีกสักรอบสินี่ไปประมาณนี้โอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เป็นสายแบบ assassin นะแบบวิ่งเข้าไปโจมตีแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่นะครับทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill นะแล้วก็อ่ะลืมบอกไปนะครับว่าหน้า skill ตรงนี้เนี่ยก็แตกต่างไปจากเดิมแล้วนะเป็นแบบที่เขาวาดขึ้นมาเองแล้วนะครับอันนี้ก็เขาน่าจะมีเวลาในการวาดแล้วแหละนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็อ่ะสุดท้ายนะครับทุกคนเรามาดูกันในสิ่งที่สำคัญที่สุดของเกม Roblox แมพ Kaiju universe นะครับทุกคนของตัวละครต่างๆนะก็คือจะเป็นทางด้านของท่าคำรามนั่นเองเรามาดูกันนะครับว่า สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเสียงคำรามหรือเปล่านะครับเริ่มต้นจากท่า R กันก่อนนะครับทุกคนนะอ่ะดูซิ อ่าเออโอเคอยู่นะครับผมถ้า R มีเสียงนะครับผมท่า T ต่อ อ่าประมาณนี้นะครับผมทุกคนน่าจะพอได้ยินอยู่นะเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอธิบายไม่ถูกแต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเสียงนะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่อ่ะเสียงมันแปลกๆอ่ะอารมณ์คล้ายๆอินซิเนรอสพวกนี้แหละนะครับแต่ก็นะมันก็ยังพอดูเข้ากับตัวละครไหมผมว่าตัวละครน่าจะแบบควรที่จะแบบมีเสียงแหลมๆกว่านี้นะครับอันนี้คือเสียงแบบทุ้มๆไปหน่อยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ในน้ำสามารถทำอะไรได้บ้างนะดูซิในน้ำอ่าในน้ำก็ท่าหนึ่งท่าสองได้นะ น่าจะได้แค่เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สี่นะถ้าสามกับถ้าห้าน่าจะใช้ไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โหวิ่งในน้ำเลยวะเนี่ยอ่าถ้าสี่เป็นการวิ่งในน้ำได้นะครับแล้วก็วีในน้ำได้เปล่าเฮ้ยวีในน้ำก็ได้ว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โห กดท่าวีในน้ำได้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะยังไงก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดของ Kaiju universe นะครับหรือว่าเจ้า Kageryu นั่นเองนะครับแล้วทำไมไม่ขึ้นวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยอ๋อขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในคลิปต่อไปผมค่อยพาทุกคนมาเล่น gameplay ดูนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้จะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับผมเจอกันครับ